นิสพัทยาโอเพ่นนะครับแทมมารีน ธนสุการของเราก็คว้ารองแชมป์ประเภทหญิงคู่ครับ เทนนิส WTA ทัวร์ PTT Thailand Open 2015 ที่โรงแรมดุสิตธานีเมืองพัทยาจังหวัดชลบุรีครับ ประเภทหญิงคู่รอบชิงชนะเลิศแทมมี่ แทมมารีน ธนสุการนักหวดสาวตัวเก๋าจากไทยครับดีกรีเหรียญทองหญิงคู่เอเชียนเกม 2014 ที่เกาหลีใต้ จับคู่กับซูโกะ อาโอยามะจากประเทศญี่ปุ่นนะครับพบกับหาวชิงชานและหยุงจางชานนะครับสองพี่น้องคู่มือวางอันดับที่ 1 ของรายการจากไต้หวัน ซึ่งแทมมารีนและลักษิกาคำขำเคยเอาชนะพี่น้องคู่นี้ในประเภทหญิงคู่รอบรองชนะเลิศอินชอนเกมนะครับปรากฏว่าแทมมี่และอาโอยามะนั้นแพ้ไป 1-2 เซตครับ 6-2 4-6 และซุปเปอร์ไทเบรก 3-10 นะครับก็ได้รองแชมป์พร้อมรับเงินรางวัลประมาณ 210,000 บาทนะครับในขณะที่หาวชิงชานและหยุงจางชานนะครับได้แชมป์ครับรับเงินรางวัลประมาณ 403,000 บาทครับส่วนประเภทหญิงเดี่ยวรอบชิงนะครับแชมป์เป็นของดาเนนาฮันตูโชวานักหวดสาวมืออันดับที่ 73 ของโลกจากสโลวาเกียที่หวดเอาชนะไอล่าทอมยาโนวิชแร็กเกตสาวมือ 68 ของโลกจากโครเอเชีย 2-1 เซตนะครับก็เป็นการคว้าแชมป์รายการนี้เป็นสมัยที่ 3 ของฮันตูโชวานะครับ